สวัสดีคุณพินทุวรรณค่ะ
แล้ว
อ่าวันนี้จะคุณพินทุวรรณเนี่ยจะแนะนำตัวหน่อยไหมคะเผื่อจะได้ใครๆรู้จักเพราะเดี๋ยววันนี้เราจะมีการสัมภาษณ์
ก็ ชื่อพินทุวรรณ คลายเซนนะคะ มาอยู่ที่นี่ คือตามเอกสารเนี่ยอยู่ตั้งแต่ปี หนึ่งเก้าเก้าศูนย์ แต่ว่าหลังไปไปมาๆอยู่จริงๆแล้วคือประมาณปี เก้าเจ็ด แล้ว เมื่อประมาณปี สองพันสิบสาม ก็ย้ายออกไปหนนึงแล้วไปทำงานสิงคโปร์ย้ายกลับมาเมื่อปี สองพันสิบสี่ ก็ตอนนี้นะคะนี่จะย้ายกลับเมืองไทยจริงๆแล้วคราวนี้ก็จะย้ายออกหมายถึงว่าย้ายชื่อออกจากทะเบียนบ้านเนเธอร์แลนด์ อีกครั้งหนึ่งในเร็วๆวันนี้ค่ะสองวันนี้ค่ะ
งั้นวันนี้เดี๋ยวเราจะมาสอบถามเรื่องการย้ายออกจาก เนเธอร์แลนด์เพื่อกลับไปอยู่ประเทศไทย การที่เราจะต้องย้ายเอกสารหรือไม่ย้ายเอกสารผลดีผลเสียจะเป็นอย่างไร เดี๋ยวเราจะได้คำตอบจากคุณพินทุวรรณนะคะขอบคุณค่ะประเทศไทย เพราะว่าเรามีคำถามมากมายเรื่อง การเตรียมตัวเพื่อการย้ายกลับ การต้องเอาชื่อออก การทำประกันสุขภาพ ความจำเป็นในการเอาชื่อออกจาก gemeente สำคัญแค่ไหน เดี๋ยววันนี้คุณพินทุวรรณได้ ได้ทำการย้ายออกมาสองครั้งแล้ว ก็จะอธิบายให้ฟังคร่าวๆนะคะ
ผู้เชี่ยวชาญ
หวังว่าคงจะได้ความรู้เอาไปช่วยเรา กับการที่คุณจะย้ายออกจากประเทศเนเธอร์แลนด์ไปอยู่ประเทศไทยบ้าง คำถามที่หนึ่งนะคะ เป็นคำถามที่ทุกคนถามกันมาสม่ำเสมอว่า การเตรียมตัวของการย้ายกลับประเทศไทยในเรื่องการย้ายชื่อออกจากทะเบียนบ้าน มีผลอย่างไรบ้างถ้าเราไม่ทำการเอาชื่อออกจาก gemeente
คือถ้าถามที่ gemeente เขาจะบอกว่าเขาจะให้ประมาณแปดเดือน เราไปอยู่ต่างประเทศแล้วแปดเดือนเนี่ยจะจะอาจจะเก็บชื่อไปก่อนก็ได้ เอ่อแต่ว่าพอเราไปทำงานต่างประเทศปุ๊บเนี่ยพอมีรายได้ต่างประเทศเนี่ย เราจะต้องเอารายได้นั้นน่ะมาเสีย เอ่อ social verzekering ของที่นี่ก็คือ สามสิบเปอร์เซ็นต์ จากรายได้ที่ต่างประเทศถ้ายังมีชื่ออยู่ที่นี่นะคะ อ่าแต่ว่าเขาจะมี maximum ให้ที่ สามหมื่นสามพัน ยูโรต่อปีเมื่ออาจจะอาจจะมีรายได้ที่ต่างประเทศเป็นเป็นเป็นมากกว่านั้นเยอะเท่าไหร่ก็ตามแต่เขาจะคิดแค่ สามหมื่นสามพัน ก็ อันนี้คือจะเป็นเงิน social verzekering ถ้าเราไม่ถ้าเราไม่ย้ายชื่อออก แล้วเราจะไม่ย้ายออกก็ได้จริงๆแล้วเพราะว่าเห็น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 หลายคนไม่ย้ายชื่อออกแต่ว่าเขาต้องมาถือตรงนี้ แต่ถ้าไม่ย้ายชื่อออก ไอ้อย่างเอ่อเรื่องที่เราได้เงินคืนจากเอ่อภาษีว่าให้เราเพราะเราใช้ได้ใช้อยู่ในบ้านอะไรเงี้ยเราก็จะได้เราจะได้ตรงนี้ตรงนั้นยังยังได้อยู่ แล้วก็ถ้าสมมติว่าใครมีมีบริษัทที่นี่แล้วยังยังต้องทำเรื่องปิดอยู่คือตัวเองเนี่ยเมื่อคราวที่แล้วยังเอาชื่อไว้ในบ้านอยู่เพราะว่ามีมีเบเวอยู่ที่เมืองเมืองฮอลเนเธอร์แลนด์ยังยังปิดเบเวไม่เสร็จก็ต้องเอาชื่อเอาไว้ แต่ผลก็คือต้องเสีย สามสิบเปอร์เซ็นต์ของของสามหมื่นสามพันยูโรอันนั้นเป็นรายได้เป็นก็เป็นรายจ่ายเยอะ
นี่คือคำนวณจากรายปีนะคะ
ค่ะใช่
รายได้เป็นราย ทีนี้
แล้วก็ ส่วนถ้าสมมติว่ายังยังสามีตัวเองเนี่ยเขาเขาจะไปเยี่ยมไปไปมามาเขาไม่ต้องเอาชื่อเขาออกเขาอยู่ที่นี่ ในการที่เขามาอยู่ที่ยังยังเอาชื่อไว้ในทะเบียนบ้านเนี่ยเขาก็ยังสามารถใช้ประกันสุขภาพของเนเธอร์แลนด์ได้ แล้วตัวสามีเนี่ยอายุจะเจ็ดสิบแล้ว เขาไม่สามารถจะไปซื้อประกันต่างประเทศได้อีกแล้ว เพราะว่าอายุเขาเกิน เขาก็สามารถเอ่อเอาชื่อไว้ในในบ้านในบ้านได้อยู่ แล้วก็ออกไปอยู่นอกเนเธอร์แลนด์ได้ เอ่อปีหนึ่งไม่เกินภายในหนึ่งปีเนี่ยเอาไปอยู่กี่วันก็ได้ อันนั้นคือประกันที่ Zilveren Kruis confirm มาว่า เอ่อไม่ต้องไม่ไม่มีไม่มีข้อจำกัดด้านจำนวนวันที่จะไปอยู่ต่างประเทศ
ก็สามารถจะใช้
ใช่
เอ่อการเคลมประกันในต่างประเทศในประเทศไทยได้เลย
ใช่ใช่ ใช่เขาก็บอกไว้เสร็จว่าถ้ามีเรื่องด่วนต้องไปที่ไหนอะไรยังไง แต่ว่าเขาจะยังต้องมีชื่ออยู่ในทะเบียนบ้านที่นี่อยู่
นี่เพิ่มเติมให้นิดเรื่องกรณีคำว่ามีชื่อ ถ้าเกิดว่าบ้านได้คืนไปแล้ว ก็อาจจะต้องหา บ้านของญาติเพื่อที่เอาชื่อทิ้งเอาไว้ เพื่อที่ประกันจะได้
แต่อันนี้บอกได้เลยว่าเคยเคยได้ยินหลายคนมากบ้านญาติเนี่ย คือถ้าเราเอาชื่ออยู่บ้านใครเนี่ย เจ้าของบ้านต้องรับผิดชอบชีวิตเราเลยอะ่ะ
ก็ยาก
บอกเลยว่ายาก อืม เห็นเห็นมาหลายครอบครัวแล้วเขาไม่เขาไม่ยอม ก็คือถ้าคิดดูว่าสมมติว่าเช่าบ้านอยู่ สมมุตินะคะเช่าบ้านอยู่เดือนเท่าไหร่ก็ตามอ่ะถ้าคิดดูแล้วคุ้มกว่าที่จะเอาชื่อตัวเองไว้ มันก็น่าจะน่าจะเก็บไว้